สาม
พี่น้อง3โตเลยจ้าหมองเดียวกันเด้อค่ะนี่
คักบาดเออ
โอ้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  โอ้โอ้
สาวหาเลยวะ
เมบเอ็ดเลดเลยจ้า พวนน่ะซิดขึ้นมาอีกแล้วจ้าเนี่ย อันเสียงตื่นเต้นก็อย่ารำคาญกันเด้อพี่น้องมันตื่นเต้นอีหลีค่ะถ้าอยู่ในเหตุการณ์นี่จ้า
ว่าคันบ่จังซั่นมันก็บ่นั่นเนาะ
ผู้ใดมักม่วนกับเมืองคลิปนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับนุชโก้ชาแนลเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้จะพาพี่น้องมายกยอยกสะดุ้งเด้อค่ะ อันพูนพาเฮายกยอยกสะดุ้งก็เอาสันเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเอาสันสะดุ้งสิ่งเด้อจ้า พึ่งมาจ้าพึ่งลงอัน ยกสะดุ้งจ้าพี่น้อง จ้าเป็นน้องของคุณตาสมชายเด้อค่ะรอบที่แล้วพากันเลือเอาหญ้าเอาหยังออกจ้าหมองนี้แม่มีแต่หญ้าเด้อค่ะพี่น้อง ปัตตาที่นี่ก็เลยสะดูดน้ำออกจ้า ดูดน้ำเพื่อที่จะจับปลาค่ะจ้า นี่ค่ะ
พูดของข้างใน เราเนี่ย
ลุ่นน้ำปลาเปมโอ้ สองตัวแล้วค่ะ คักคักคักจ้าพี่น้อง
เดี๋ยว ใช้เปิด
บวกน้อยๆก็หลายเนาะปลาเนี่ย บวกน้อยๆนั่นก็หลายหวามาขอนอยู่นี่เบิด
แท้เลยเนี่ย
พูนของยายงอกระไดพี่น้องนะ นี่โตใหญ่ๆ กองเชียร์คืออดใจได้เนาะกองเชียร์
ป้าจะลงลูก
คนอยากเฮ็ด
สูงก็ได้
ลุ้นค่ะลุ้นกับพี่เปรม
ไล่ไปแค่สะดุ้งเอา
แม่ยังหลับโอ้ยปลาไหลพี่น้องปลาไหล ค้อนฟาดหัวเลยจ้า
ปลาไหลเอียน
ว่าไปหยังถุงผ้าจะของกับถืออยู่
พูนของยายงอกกระไดพี่น้อง สะดุ้งขาดปองใหญ่กว่าเก่า ลุ่นน้ำเจ็บเต็มด้วยเนี่ย ไปทางหุ่นก่อนเด้อค่ะพี่นี่ อู้ยอย่างแน่พี่น้องหุ่นน่ะปลาซิวจ้า
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แห้งค่ะคุณน่ะ ลุ้นลุ้นลุ้นว้วน
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
เยอะมากเลยถือว่าเยอะแล้วนะคะเนี่ย
นี่ปลาลูกขวกของเขาหวก เอาไปนู่นนะคือไหนป้าได้นู่นนะเอาไปคู่นะแม่เกิด
เดี๋ยวบัตรที่นี่นุชจะเอา
คู่แม่เกิดได้น่ะ
ไปให้แม่ป้าก่อนเด้อค่ะที่นี่ ผู้คัดกรองนะจ้าเนาะคัดกรองปลาจ้า พี่น้องเพิ่นเห็นปลาใหญ่แล้วจ้าเดี๋ยวจะตามไปแล้วค่ะที่นี่ ตามไปตามไป โอ้ตากล้องก็เป็นห่วงบักหอยอยู่จ้าพี่น้องคุณนะ ได้แกงนึงแล้วค่ะ นั่งนะ พ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นพ่อของโดพี่น้อง เมืองเมืองเมือง โอ้ เอาจังสั้นเลยบ่เอาสัน ใส่ใส่ใส่ นี่ยังละเอา อุปลาไหลไงพี่น้อง
โอ้ยปลาไหลก็จะเอาสั้น
โอ้ ปลาไหลไงพี่น้องโอ้ปลาคอ
ถังบ่มีบ่
เอาถังมาเลยไอ้นะไอ้นะไอ้นะ
ปลาไหลจังที่เป็นจังซี่หาว่า
ว่าแม่นปลาไหลปลาคอไอ้นะมาจับซอยพะไยแม่
โอ้มันได้อยู่เฮ้ย คันปานนี้เหรอ
เดี๋ยวจะเฝ้าขึ้น ไอ้หน้ามาแม่มาแม่
คันปานนี้เราไว้คือ
เออโอ้
พุ่น
สิทธิ์ลงทุนแล้วพี่น้อง
เอาไปขายเอาบัดนี้
โอ้โห อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆไอ้ โอ้ยมือหนุดแล้วจ้ะ
นั่นกวดน้ำมันรถ
โอ้ปลาคอเพิ่นมักมือผู้หญิงหวานนิ่งเลยหวะ
อันนี้ก็บ่ได้นี่
มาพ่อใหญ่โอ
นั่นกวดน้ำนั่น้
พี่น้องเนี่ย
กวดลิ้นไหม
ปลาคอจ้าปลาคอใหญ่ โอ้ คุณนะพี่น้อง พ่วนน่ะ
เอาเลี้ยงกันเลยเอาเลี้ยงกันเลย
โอ้ ได้สองโตเลยจ้าโอ้
ห้วยห้วย
ห้วยห้วยห้วย โอ้ได้บ่ได้บ่ ทุลักทุเลมาเลยค่ะ โอ้ได้สองตัวนะคะสองผัวเมียเขาอยู่ตรงนี้เนาะ พี่พอดเก็บบักหอยลูกเอาไว้เก็บปลาก็ได้ลูก
โอ้ อีกแล้วครับ
โอ้
สามบ่ได้
พี่น้องสามโตเลยจ้ามองเดียวกันเด้อค่ะนี่
คักบาดนี้
โอ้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  โอ้โอ้
สาวหาเลยวะ
เนบเอ็ดเลดเลยจ้า
โอ้
ควนน่ะติดขึ้นมาอีกแล้วจ้างนะ อันเสียงตื่นเต้นก็อย่ารำคาญกันเด้อพี่น้องมันตื่นเต้นอีหลีค่ะถ้าอยู่ในเหตุการณ์นี่จ้า
ว่ากันบ่จังซั่นมันก็บ่นั่นเนาะ
ผู้ใดมักม่วนกับเมืองคลิปนี่เด้อพี่น้อง รับชมบรรยากาศน้ำกันค่ะ ได้3ตัวแล้วนะคะท่านผู้ชม
ได้ปลาเค็งไง
อุ้ยปลาเค็งไงบ่
ปลาเค็งไง
ว้าวตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
โอ้
ป๊าด อุ้ย
กระสอบมากระสอบมา
กระสอบเร็วๆลูกกระสอบโอ้ ต้มเปรตค่ะต้มเปรต สั่งเมืองเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่นะ โอ้ปลาไหลตัวใหญ่แท้พ่อใหญ่
ไป
โอ้ยโอเคจ้ะมันออกขึ้นมาแล้วพ่อใหญ่ น้ำหลานเด้อพี่ค่ะมือฉมังจ้ะ เด็ดตัวหนึ่ง
ตัวบ่ใหญ่ดอก ซ้ำ แขนเด็กน้อย
3 กิโลนะ คลิปนี้บ่ได้ปลาหลายแต่ว่าม้วนม้วนพี่น้องได้ยำขี้ตมแหม เลิกบ่เลิกกับเมืองหนองพอดเอ้ยพี่พอดได้แล้วพี่น้อง
ใส่ในหัน
ปลาสลิด ได้บ่ลูกจับแน่นๆเด้อลูกอย่าให้มันล่วงเด้
ใส่ในถุงแยงน่ะ
จับแห้งๆลูกใส่เลยครับโอเค
เอาอีกเอาอีกนี่พ่ออยู่นี่
เอาถ้วยงุ้มไว้
เอาลงเอาลงสะดุ้งน่ะ
เอาสะดุ้งลงลูกเดี๋ยวแม่ย่างไปเอาลูก ลูกซ้ายข่อยได้กินเหงื่อกินแห้งอยู่เด้อนี่โอ๊ยปลาสลิดโดดแล้ว
ปล่อยหดปลาบัน
<laughs> พ่อปลาไหลปล่อยหดป่าพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่สันมือโจกจ้านี่ ลุ้นกับพี่พอดอีกทีค่ะโอ้ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยปลาช่อนนะคะนี่
อย่าไปขวดพัน
พี่น้องนุชปล่อยเด้อจ้านี่มันตัวน้อยไหมค่ะเป็นใหญ่เนาะ
ไปให้มันใหญ่จะมาจับ
จึงมาจับไหม <laughs> ปลาไหล ปลาไหลน้อยโอ้ย ปลาไหลตัวน้อยๆพากันขวดว่าสันพี่น้องสนิก้อยนี่
เห็นมันหางมันเนาะ
ยกขึ้นลูก
โอ้ย
โอ้ยลูกซ้ายขอได้ปลาสลิดพี่น้อง
แม่คู่
เดี๋ยวแม่จะจับเองลูกแม่จะจับเอง มันจะเฮียมันจะเฮียลูก โอ้ฝีมือน้องพอดเด้อจ้านี่จ้าฝีมือน้องพอด สุดยอดเลยค่ะ อ่ะเอาลงหนีก่อนเด้อจ้านี่ให้กันลงไปพุ่นก่อน โอ้อันนี้ก็ นี่จ้าปลาขี้เดือดก็เอาเด้อจ้านี่ไปตากแห้งทอดกินจ้า ยกยกโอ้ ได้อีกแล้วจ้าพี่พอดเอามานี่ลูก เอาให้แม่นุชจับเลยค่ะ เก่งแถว่าลูกซ้ายแมงแนงแนงแน่
อุ้ยน้ำ
ปลาสลิดใหญ่เดี๋ยวแม่จับเองค่ะ อุ้ยอุ้ยลูกเดี๋ยวแม่จับลูกมันจะโดดลง จับเอาหัวเขาเลยค่ะมันจะปักมือหนู
ทิ่ม
นี่เอาปลากี้เดิดมาน้ำหนูนี่จ้ะ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องแน่พี่พอด คุณน่ะ เอาลงในนี่ค่ะทีนี้ ลงไปค่ะ มันบ่พอ เห็นปลาแล้วมันแล้ว กินนะบ่เท่าใดนะลูก หานี่สนุก ยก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 ได้ไหม ได้อีกแล้ว
มันจังเลย
หมานจังเลยพี่พอดนี่ พี่พอดเอาอันนี้ตักก็ได้ลูก ใส่ตรงนี้ครับ ตัวนี้หน่อยปล่อยเลยลูกสงสารเขา ให้เขาไปใหญ่ในหนองน้ำ
เอาแต่ตัวใหญ่ๆตัวเล็กไม่เอา
คัดเอาตัวใหญ่ๆลูก ไปทำปลาสลิดแดดเดียวเนาะ
รอให้มันใหญ่ก่อนค่อยมาจับ
ใช่ รอให้เขาใหญ่ก่อนนะครับ จะตึกสะดุ้งปลาซิวแล้ว นี่ยกยกยกเราทีนี้
เลิ
ว้าวปุ้ยงามแท้พูนาอา
กนั่นเห็นบ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้สวดสวดสวด
มีแต่ตัวใหญ่ๆเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกตาดหนึ่ง
งามงาม ไล่ใส่อีกลูก
เอาอีกตาดหนึ่งลูก
หันบ่ไล่ใส่มันกับบ่ได้เนาะอาเนาะ
ตัวบ่ได้มันน้ำหน่อย อีกตาดหนึ่งมา
นี่เฮ็ดปลาสมเนาะอาคือสิคักหว่าปลาซิว
โอ้ยเฮ็ดเป็นแล้วก็ละมั่ง
เป็นแล้วว่าผสม
เห็นแล้วแล้วมากินทำไม
จะได้ซิมฝีมือคุณยายด้วยนี่
โอ้ยนี่ปลาคอนั่นปลาคอ
เดี๋ยวปลาคอหน่อยอะไรมาลูกไล่มา
มาลูกมา ตามทางนั้นตามทางนี้มาแล้วมันก็ขึ้นหัวทางนั้น
บวกหน่อยๆนี่ ขี้ตมเลิกเลิกจ้ะ
เดี๋ยวปลาเข็งปลากระปลาคอก็ขึ้นหัว
ไล่มาลูกไล่มา ได้เด็กน้อยเล่นขี้ตมจ้ะ
แกนั่นนะพวกเลยแกนั่นพวกพร้อม
นี่พ่อได้เด็กน้อยมาไล่ซอยจ้ะเนี่ย
เอาอะไรอีกไล่แกนี่ลูกไล่แกนี่ เดี๋ยวปลาคอขึ้นหัวจังหน่อยนี่
เออ
นานได้ปลาสลิดพร้อม
โอ้ คุณอาได้ปลาสลิดพร้อมจ้ะโอ้สุดยอดเลยคุณยาย โอ้พี่น้องแพรวาก็มาแล้วโน่นแพรวาตื่นแล้ว
ไปว่าก็มา นอนตื่นแล้ว
พี่พอสนุกมากเลยน้องแพรวา พาย่อมคนตัวก็เห็นอยู่บ่ อันเพิ่นว่าลูกซ้ายนอนอันมีขี้ตมเพิ่นเสียดายเสือใหม่จ้ะ
บ่เป็นหยังดอกเสือไหมเดี๋ยวเขาไปห่วง
เสือใหม่เสือใหม่ คลิปนี้ให้ปังๆเด้อนี่พี่น้องเสือไม่ไม่กลายเป็นเสือย่อมค้นละจ้างเนี่ย <laughs> ว้าย
โอ้ยมันจะถ่ายเศร้าตัวนี้
มันอยากให้เฮาเศร้าแล้วพี่น้องขาสะดุ้งหักจ้า
ฮักเบิดแล้ว
โอ้ บ่ได้ช็อตเด็ดเลยพี่น้องยกขึ้นขาสะดุ้งหักจ้า
ว่าจะเอาปลาสลิดอีกอยู่ไหม ก็ได้จ่อยปลาสลิด
ปะ ปลาสลิดเฮียซ้ำ โอ้ยเพิ่นสงสัยเจ้าของอันเจ้าที่เพิ่นอยากให้เศร้าจากขาสะดุ้งหักเลยค่ะนี่ โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปการหาปลาเมื่อนี้นุชก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนุชโกมาตลอดเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นุชก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พี่พอสวัสดี FC ลูกสวัสดีครับบ๊ายบายท่านผู้ชม